ทุกคนรู้ไหมคะว่ากฎหมายใหม่ One Big Beautiful Bill หรือ OBBB จะตัดงบ Medicaid เกือบ 1 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐทำให้คนอเมริกันหลายล้านคนอาจจะเสี่ยงไม่มีประกันสุขภาพ และรัฐบาลของทรัมป์ได้ตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขใหม่ที่เข้มงวดขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน วันนี้มดอยากจะมาอธิบายภาพรวมให้ทุกคนเข้าใจแบบง่ายๆว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมคนไทยในอเมริกาจำเป็นที่จะต้องรับรู้เรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มดช่องมดมัมว้าว คลิปนี้มดจะมาอัปเดตกฎหมาย One Big Beautiful Bill เกี่ยวกับงบประมาณ Healthcare ในอเมริกา โดยเฉพาะเรื่อง Medicaid ที่คนไทยหลายคนใช้อยู่นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้น้อย และใช้สวัสดิการ Medicaid อยู่ตอนนี้ หรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดจะสมัคร Medicaid ตอนนี้ คลิปนี้สำคัญมากๆ มดอยากจะให้ทุกคนฟังรายละเอียดให้จบค่ะข้อมูลที่มดนำมาแชร์ในวันนี้มดรวบรวมมาจากหลายเว็บไซต์ มีทั้งเว็บไซต์ของทางการเว็บไซต์ของ Non-profit organization และเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้เกี่ยวกับ Healthcare นะคะ เดี๋ยวจะแปะทุกลิงก์เอาไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโอ ทุกคนจะได้เข้าไปอ่านได้ด้วยตัวเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับกฎหมาย One Big Beautiful Bill หรือ OBBB ตัวนี้ ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ได้เซ็นลงนามเป็นกฎหมายเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2025 ที่ผ่านมานี้ มดเคยพูดถึงกฎหมายตัวนี้เอาไว้ในหลาย ๆ คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คือ OBBB ตัวนี้เป็นกฎหมายงบประมาณแผ่นดิน แบบเรียกว่าเป็นชุดใหญ่เลยนะคะ ที่รวบรวมเอาไว้หลาย ๆ ประเด็นมาก ๆ ยกตัวอย่างเช่นจะมีงบประมาณความมั่นคงชายแดน งบประมาณในเรื่องของการลดภาษี แล้วก็สวัสดิการของรัฐ แล้วในส่วนที่โดนหนักที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของงบประมาณ Medicaid รวมไปถึง ประกันสุขภาพของ Obamacare ที่เรียกว่า Affordable Care Act นั่นเองที่มดพูดเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสาเหตุหลักๆที่ government shutdown ไป 43 วันนั่นเอง เพราะว่าเขามีการเจรจาที่ตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของประกันสุขภาพที่จะแบบว่า ต่อรองของงบเพิ่มให้กับประชาชนคนอเมริกันนี่แหละค่ะ Medicaid คืออะไร พูดง่ายๆ Medicaid ก็คือประกันสุขภาพของกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย เป็นสวัสดิการของรัฐบาลอเมริกาที่ช่วยเหลืออาจจะเป็นกลุ่มเด็ก คนสูงวัย แล้วก็คนรายได้น้อย ซึ่งรัฐบาลกลางหรือ Federal จะเป็นคนออกกฎหมายหลัก แล้วก็ให้รัฐนะคะ แต่ละรัฐ 50 รัฐเนี่ยเป็นคนบริหารจัดการ Medicaid เอง ซึ่ง Medicaid ของแต่ละรัฐเนี่ยเขาก็จะมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์แตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่นในรัฐแคลิฟอร์เนีย Medicaid เขาก็จะมีชื่อเรียกว่า Medi-Cal ส่วนในรัฐอิลลินอยส์ Medicaid จะมีชื่อเรียกว่า Health Choice Illinois ส่วนในรัฐวอชิงตัน Medicaid ก็จะมีชื่อเรียกว่า Apple Health นะคะ โดยที่แต่ละรัฐเขาจะมีการปกครองของตัวเอง แล้วก็มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขในเรื่องของรายได้ต่างๆนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่า คนที่มีรายได้เท่ากันยกตัวอย่างเช่น รายได้ปีละ 40,000 เหรียญ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในรัฐต่างๆ หรือว่าอยู่ต่างรัฐกันเนี่ย อาจจะทำให้คนหนึ่งเนี่ยได้สวัสดิการมากกว่าอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ หรือได้สวัสดิการไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ถามว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการ Medicaid หลักๆ แล้วเนี่ย 1 ก็จะเป็นคนอเมริกัน US Citizen 2 คนที่ถือ Green Card แต่ว่ามันจะมีกฎว่าคนที่ถือ Green Card คุณจะต้องรออย่างน้อย 5 ปี ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะรับสวัสดิการจากรัฐบาลกลางได้ และคนกลุ่มที่ 3 เนี่ยก็คือคนที่อยู่ในอเมริกาด้วยสถานะที่ถูกกฎหมายในวีซ่าต่างๆ เป็นกลุ่มคนพิเศษนะคะ แล้วถามต่อไปว่า เอ๊ะ แล้วทำไมคนที่ถือใบเขียวเนี่ยจะต้องรอ 5 ปีด้วยล่ะ รัฐบาลกลาง Federal เนี่ยเขาจะมีกฎที่เรียกว่า 5 years bar นะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเพิ่งจะแต่งงาน แล้วก็ได้วีซ่าหรือได้กรีนคาร์ดจากการแต่งงาน หรืออาจจะได้กรีนคาร์ดจากการทำงาน รวมไปถึงได้กรีนคาร์ดจากวีซ่าลอตเตอรี่นะคะ กลุ่มคนเหล่านี้ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งจะย้ายมาอยู่อเมริกาแล้วถือใบเขียวได้ไม่ถึง 5 ปีเนี่ย หลายๆรัฐก็ทำให้คุณเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์ที่จะรับสวัสดิการประกันสุขภาพแบบฟรีนะคะ เขามีกฎตรงนี้อยู่ค่ะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยมันจะมีข้อยกเว้นนะคะทุกคน บางคนเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรอ 5 ปียกตัวอย่างให้ฟังก็คือว่าจะเป็นกลุ่มผู้ลี้ภัยหรือผู้ขอลี้ภัย รวมไปถึงคนที่ผู้ค้ามนุษย์ที่เรียกว่าเป็น human trafficking นะคะ รวมไปถึงคนที่ถือวีซ่าสถานะพิเศษต่างๆ แต่ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีบางรัฐนะคะ ยกตัวอย่างรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วกันค่ะ รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยบางคนนะคะ ที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ในอเมริกาใหม่ๆอาจจะแค่ปีแรกเนี่ยแล้วเขาไปสมัครประกันสุขภาพ Medicaid แล้วเขาได้รับการอนุมัติด้วยหลายๆคนสงสัยว่า อ้าว แล้วทำไมได้ล่ะ ไหนบอกว่าคนที่ถือกรีนคาร์ดเนี่ยจะต้องรอ 5 ปี แต่ทำไมคนบางคนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาย้ายมาอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียแล้ว ได้สวัสดิการรัฐเฉยเลย ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ารัฐแคลิฟอร์เนีย เขาไม่ได้ใช้กฎ 5 years bar ก็คือเขาไม่เอากฎข้อบังคับของรัฐบาลกลางมาใช้จำได้ไหมที่มดบอกว่าในแต่ละรัฐเขาจะมีการบริหารจัดการของตัวเอง แล้วกฎหมายจากรัฐบาลกลางเนี่ยเขาจะใช้เป็นแนวทางเป็น guideline เนื่องจากว่าทางเรียกว่าสวัสดิการประกันสุขภาพของ Medicaid เนี่ยนะคะ เงินทุนเงินงบประมาณเนี่ยมันมาจาก 2 ทางด้วยกัน ทางแรกเนี่ยก็คือมาจากรัฐบาลกลาง ทางที่ 2 ก็คือเป็นเงินงบประมาณของรัฐนั้นเอง โดยที่รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นรัฐที่ใจดีมาก ถ้าเขาใช้งบประมาณของรัฐเอง รัฐออกค่าใช้จ่ายให้กลุ่มคนเหล่านี้เองค่ะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลกลางเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้เงินช่วยเหลือมากมาย แต่รัฐแคลิฟอร์เนียใจดีมาก เขาก็เลยบอกว่าฉันรับผิดชอบคนที่อยู่อาศัยในรัฐของฉันเองจ้ะนะ แล้วนี่ก็จะเป็นความแตกต่างในแต่ละรัฐค่ะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่รัฐอื่นยกตัวอย่างเช่นฟลอริดาหรือเท็กซัสเนี่ย คุณก็จะต้องรอถือใบเขียวให้ครบ 5 ปีก่อน นอกจากนี้ในหลายๆรัฐสำหรับคนที่อาจจะถือกรีนคาร์ดไม่ถึง 5 ปี เรียกว่าอาจจะเพิ่งเข้ามาในปีแรก แต่ถ้าเกิดว่าคุณจัดอยู่ในกลุ่มคนพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเด็กเล็กๆ หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ คุณอาจจะได้รับการยกเว้น คุณอาจจะได้รับสิทธิ์ Medicaid บางส่วน เพราะว่าคุณจะต้องไปคลอดลูก หรือว่าเด็กบางคนหรือเด็กที่เพิ่งเกิดออกมาเนี่ยก็อาจจะได้รับประกันสุขภาพของเด็กที่เรียกว่าชิปด้วยนะคะ ถามว่า เอ๊ะ แล้วในกลุ่มคนที่เป็นโรบินฮูดคนที่ไม่มีสถานะต่างๆเนี่ยสามารถไปใช้สวัสดิการรักษาพยาบาลฟรีได้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเป็นที่ถกเถียงกันมายาวนานหลายปี แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลของทรัมป์เนี่ยต้องการที่จะบีบคนกลุ่มนี้ออกจากระบบสวัสดิการแบบรักษาฟรีนะคะ คือตามปกติแล้วในกฎหมายระดับ Federal เนี่ย คนที่ไม่มีสถานะไม่สามารถที่จะสมัคร Medicaid ได้นะคะทุกคน ยกเว้น มันมีข้อยกเว้นในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น กรณีฉุกเฉินยกตัวอย่างเช่น ก็คือการไปคลอดลูกนี่แหละค่ะ หรือถ้าเกิดว่าแบบคุณไปโดนรถชนปางตาย หรือไส้ติ่งจะแตกอะไรอย่างเงี้ย เขาจะพิจารณาเป็นเคส by เคส นอกจากนี้ในแต่ละรัฐเขาก็ยังมีการให้สวัสดิการที่แตกต่างกันไปด้วยกับกลุ่มคนที่เป็นโรบินฮูดเนี่ยนะคะ อย่างรัฐแคลิฟอร์เนีย รัฐนิวยอร์กอะไรเนี่ย ก็ถือว่าเป็นรัฐที่ใจดีมากๆ ที่เขาจะมีเงินของรัฐของตัวเอง ที่เอาไว้ช่วยเหลือทุกคนน่ะ บางครั้งเขาช่วยเหลือแบบที่เขาไม่ได้ดูสถานะ มันเป็นเรื่องของมนุษย มนุษยธรรมอะค่ะ ถามว่าทำไม Medicaid ถึงโดนตัดงบล่ะ ถ้าเรามองกันง่ายๆ อย่างแรกเนี่ยรัฐบาลกลางเขาต้องการลดงบประมาณของภาครัฐค่ะ อย่างที่2ก็คือต้องการที่จะลดจำนวนคนที่จะไปพึ่งพาสิทธิสวัสดิการของรัฐ และอย่างที่3ก็คือผลักภาระไปให้แต่ละรัฐทั้ง 50 รัฐเนี่ยเป็นคนจัดการงบประมาณเอง หรือว่าดูแลประชาชนคนในรัฐของตัวเองนั่นเองค่ะ ผลสุดท้ายมันก็เลยทำให้คนที่ใช้สวัสดิการ Medicaid เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยแต่กลับได้รับผลกระทบมากที่สุด เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนมาก เขามองว่าใช้งบประมาณตรงนี้ทำให้ค่าใช้จ่ายของรัฐมีจำนวนที่สูงขึ้น ทำให้เป็นกลุ่มที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ต้องโดนตัดงบประมาณสูงที่สุดอะทุกคน ถามว่า Medicaid โดนตัดงบมากขนาดไหน ตามรายงานของ CBO และเว็บไซต์ KFF นะคะ เขาระบุเอาไว้ว่ารัฐบาลจะตัดงบประมาณของ Medicaid ประมาณเกือบ 1 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือ 1 trillion ภายใน 10 ปีนะคะ โดยจะทำให้มีผู้เสียประกันสุขภาพประมาณ 7-8 ล้านคนที่ใช้ Medicaid แล้วก็รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 10-16 ล้านคนที่อาจจะเสียประกันสุขภาพ ซึ่งนี่ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆ มันเป็นจำนวนมหาศาลมาก ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยมันดูเหมือนว่าอาจจะทำให้แบบเมืองทั้งเมืองเนี่ยสูญเสียประกันสุขภาพ หรือว่าประกันสุขภาพหายไปจากระบบสาธารณสุขเลยทีเดียวเชียวค่ะ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขใหม่ของกฎหมาย One Big Beautiful Bill ที่กระทบคนอเมริกัน แล้วก็คนที่ใช้สวัสดิการ Medicaid นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยก็คือเขาจะมีการตรวจสอบสิทธิ์ของคนที่ใช้บริการหรือผู้สมัครเพิ่มมากขึ้น ตรวจสอบให้ถี่มากขึ้นจากที่เคยตรวจสอบอย่างปีละครั้งก็อาจจะมาตรวจสอบเพิ่มขึ้นทุกๆ 6 เดือนนะคะ และอย่างที่ 2 ก็คือมีการเพิ่มเงื่อนไขกฎเกณฑ์การทำงานเข้าไป ก็ที่เขาเรียกว่าเป็น work requirement เขาอาจจะต้องให้คนบางกลุ่มเนี่ยทำงานพาร์ทไทม์หรือทำงานจิตอาสา อย่างน้อย 80 ชั่วโมงภายใน 1 เดือน ข้อกำหนดนี้เนี่ยอาจจะบังคับใช้สำหรับบางรัฐนะคะ คุณต้องไปดูรัฐที่คุณอยู่ และนอกจากนี้เนี่ยอาจจะมีการเพิ่มค่าบริการบางอย่าง คือคิดเงินยกตัวอย่างเช่น copay จากที่เคยฟรีเนี่ยก็อาจจะไม่ฟรีแล้ว แล้วไอ้ copay ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะ ไปปรับใช้สำหรับกลุ่มคนที่มีรายได้โดยประมาณ 100-138% FPL นะคะ หรือที่เรียกว่า Federal Poverty Level นั่นเองค่ะ แล้วรัฐที่เคยได้รับงบประมาณมากๆเนี่ยก็อาจจะโดนตัดงบออก แล้วรัฐนั้นเนี่ยก็จะต้องจ่ายเอง มันทำให้รัฐเนี่ยอาจจะไม่มีเงินไม่มีงบ แล้วจะทำให้ลดสวัสดิการบางอย่างของคนที่ใช้ Medicaid ลงไปค่ะ มดขอยกตัวอย่างภาพปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจริงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างโรงพยาบาลในชนบทหรือในรัฐเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาพึ่งพางบประมาณจาก Medicaid แล้วไปตัดงบของเขาเนี่ยก็อาจจะทำให้โรงพยาบาลเหล่านี้ไม่มีเงินทุน ไม่มีสายป่านที่จะให้บริการ อาจจะทำให้โรงพยาบาลเล็กๆในชนบทปิดตัวลงหลายๆแห่งนะคะ และนอกจากนี้คนที่มีโรคเรื้อรัง ยกตัวอย่างเช่นเบาหวานหัวใจความดันมะเร็ง หรือคนที่เป็นหอบหืด อาจจะโดนจำกัดจำนวนครั้งในการไปหาหมอ จากเดิมเนี่ยที่แบบเขาจะต้องไปหาหมอบ่อยๆ เขาก็จะไปหาหมอได้น้อยลงค่ะ และนอกจากนี้ผู้สูงวัยที่ไม่ได้มีลูกไม่ได้มีผู้พึ่งพานะคะ อาจจะต้องไปเจอกฎ work requirement ที่คุณจะต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ทำงานจิตอาสาอย่างน้อย 80 ชั่วโมงต่อเดือน เพื่อที่จะคงรักษาสิทธิ์ไว้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานหรือว่าไม่ meet requirement ก็อาจจะโดนตัดสิทธิ์ Medicaid ได้ค่ะ และนอกจากนี้ในกลุ่มคนพิการกลุ่มคนสูงวัยที่เคยได้รับบริการเป็น Home Service หรือ Home Care เนี่ยก็อาจจะได้รับบริการตรงนี้น้อยลง ก็คือจำนวนชั่วโมงที่เขาเคยให้อาจจะน้อยลงยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีคนเคยเข้าไปช่วยเหลือบริการเป็น Home Care อาจจะอาทิตย์หนึ่งเนี่ย5ชั่วโมง ก็อาจจะลดลงแค่เหลือ 2 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ก็เป็นได้ค่ะ ถามว่าคนไทยในอเมริกาได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้หรือไม่ แน่นอน 100%ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจัดอยู่ในกลุ่มที่ใช้ Medicaid อยู่ตอนนี้ รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงวัยภายในครอบครัวที่ไม่สามารถออกไปทำงานพาร์ทไทม์ได้นะคะ และนอกจากนี้กลุ่มคนที่อาจจะอยู่ในรัฐที่มีงบน้อย รัฐที่ไม่ใช่ liberal ยกตัวอย่างเช่น เท็กซัส ฟลอริดา อลาบามา นะคะ ซึ่ง เรียกว่ารัฐของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีงบสำหรับสวัสดิการ Medicaid ให้เหมือนกับรัฐแคลิฟอร์เนียยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ และนอกจากนี้กลุ่มคนที่ถือกรีนคาร์ดไม่ถึง 5 ปี ก็อาจจะถูกสุ่มเสี่ยงอยู่ในกลุ่มที่โดนตัดสวัสดิการออกไปก่อนค่ะ ในคลิปหน้ามดจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Medicaid สำหรับเพื่อนพี่น้องคนไทยในอเมริกา จะได้เตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดติดตาม subscribe ช่อง MOD MOM WOW อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาที่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ มดอยากจะส่งกำลังใจไปให้เพื่อนพี่น้องคนไทยที่ประสบปัญหาน้ำท่วม แบบเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงมากๆ ดูข่าวแล้วเศร้าใจนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย อยากจะให้เพื่อนพี่น้องคนไทยเนี่ย ช่วยกันบริจาคนะ เงินหรือว่าข้าวปลาอาหาร ถุงเสบียงใดๆก็ตามนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องคนไทยทุกคนจริงๆค่ะ อยากให้รัฐบาลเนี่ยมีมาตรการที่ ช่วยเหลือหรือว่ามีแจ้งเตือนก่อนที่จะประสบภัยพิบัติแบบนี้ เห็นโดนบ่อยมากเลยนะ พูดแล้วก็ เศร้าใจเป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เป็นเทศกาล Thanksgiving สำหรับคนไทยในอเมริกาและสำหรับคนอเมริกันก็เป็นช่วงวันหยุดนะ มดก็อยากจะบอก Happy Thanksgiving แล้วก็ Happy Shopping ขอให้ช้อปปิ้งกันอย่างสนุกสนานปลอดภัย แล้วก็ได้ของถูกจริงๆนะคะ เอาจริงๆเนี่ย <laughs> มดก็แบบไปเดินเดินดูมา Thanksgiving ปีนี้แบบเอาจริงๆของมันไม่เห็นจะถูกอย่างที่หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยข้าวของมันแพงขึ้นจริงๆเนาะ เอาละค่ะ ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะคะคลิปนี้แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ รักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย